เขตพร้อม นักเรียนพร้อม โรงเรียนพร้อม ภายใต้การนำของดร.ภิรมย์ จีนธาดา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล มีความมุ่งหมายที่จะขับเคลื่อนให้โรงเรียนในสังกัดดำเนินการได้บรรลุตามจุดเน้น 5 เพิ่ม 5 ลด 5 สร้าง สอดคล้องตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับสำหรับเรื่องของการ เยี่ยมสถานศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อม ในการเปิดภาคเรียนนะครับทางสพป.สตูลเราเนี่ยได้เริ่มตั้งแต่ก่อนเปิดภาคเรียนแล้วครับเรามีการประชุม ผู้บริหารในสังกัดนะครับเพื่อ ชี้แจงนะครับข้อราชการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมความพร้อม ในวันเปิดเรียนนะครับเราตั้งเอาไว้ทุกปีครับว่า โรงเรียนในสพป.สตูลนั้น จะต้องเด็กจะต้องได้เรียนในวันแรกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของความพร้อมในเรื่องของหนังสือเรียนอะไรก็ดีอุปกรณ์การเรียนนะครับทุกโรงเรียนจะมีการเตรียมการล่วงหน้า นะครับเมื่อ วันเปิดเรียนมาถึงนะครับทุกโรงเรียนเด็กได้เรียนหนังสือได้ดื่มนมแล้วก็ได้ทานอาหารกลางวันนะครับโดยเราก็ได้แบ่งสาย นะครับ คณะกรรมการออกไป เยี่ยมนะครับในวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับซึ่งประกอบด้วย ทางเขตพื้นที่นะครับ อกคส แล้วก็กตปน.ปีนี้เรา นะครับเยี่ยมอย่างมีส่วนร่วมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและกระตุ้นให้ทุกโรงพร้อมเรียนในวันแรกครับ
วิธีปฏิบัติให้โรงเรียนบรรลุเป้าหมายคุณภาพในการจัดการศึกษานั้น ฐานคิดเริ่มต้นคือการรู้จักบริบทภายใน บริบทแวดล้อม เพื่อได้มองเห็นทั้งโอกาส หรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการจัดการศึกษา ดังนั้นการเตรียมความพร้อมในแต่ละภาคเรียนจึงเป็นสิ่งสำคัญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลกำหนดกิจกรรมการเยี่ยมความพร้อมเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา โดยได้จัดประชุมชี้แจงแนวปฏิบัติเพื่อสร้างความเข้าใจให้บุคลากรที่เกี่ยวข้อง รับทราบถึงบทบาท ภารกิจ และวิธีปฏิบัติในการเยี่ยมความพร้อมของโรงเรียนให้เป็นไปโดยมีเอกภาพ กระบวนการเยี่ยมความพร้อม บุคลากรทุกคนจะมีเครื่องมือการเยี่ยม ประเด็นการสังเกต ประเด็นการสนทนาที่เกี่ยวข้อง และออกเยี่ยมพร้อมกันในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 จำนวน 15 คณะสำหรับพื้นที่ปกติ และวันที่ 19 ถึง 23 พฤษภาคม 2568 จำนวน 3 คณะสำหรับโรงเรียนพื้นที่เกาะ ซึ่งในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการติดตามประเมินผลและนิเทศการศึกษา คณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำเขตพื้นที่การศึกษา ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมความพร้อม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ เสริมทัพให้โรงเรียนในสังกัดปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพยิ่งขึ้น โดยประเด็นการพิจารณาความพร้อมประกอบด้วย การบริหารวิชาการ การบริหารทั่วไป การบริหารการเงิน และการบริหารงานบุคคล มีข้อบ่งชี้คุณภาพคือ ทุกการดำเนินงานต้องอยู่ในสภาพความพร้อมในวันเปิดภาคเรียน เช่น เปิดเรียนวันแรก นักเรียนมีหนังสือเรียนพร้อมใช้ มีอุปกรณ์การเรียนพร้อมใช้ มีการจัดอาหารกลางวัน ได้รับอาหารเสริมนม รวมทั้งความพร้อม ความปลอดภัย ความสะอาดสวยงามของอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ รวมทั้งมีการระบุผลงานความภาคภูมิใจในระยะ 6 เดือนที่ผ่านมา และภารกิจงานที่ตั้งใจจะดำเนินการในภาคเรียนนี้ ผลจากการเยี่ยมความพร้อมพบว่า โรงเรียนสามารถบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ทั้งภายในและภายนอก ให้มีความสะอาด สะดวก ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในพื้นที่ปกติ พื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่เกาะ ครูผู้สอนมีการเตรียมความพร้อม มีแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการสอน วัสดุอุปกรณ์ที่จะช่วยเสริมให้ผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการงาน 4 ฝ่าย ที่มีกลไกการมีส่วนร่วมเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการบริหารจัดการให้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งมีการวางแผนและขับเคลื่อนการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับมาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษา และจุดเน้นบริบทของสถานศึกษา ข้อมูลจากการเยี่ยมพบว่า โรงเรียนมีความพร้อมทั้งด้านการบริหารวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารบุคคล การบริหารทั่วไป ซึ่งอยู่ในระดับที่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด เป็นระดับคะแนนที่สะท้อนถึงภาพการทำงานของเขตพื้นที่และโรงเรียน ที่มีการสื่อสารเป้าหมาย วิธีคิด แนวปฏิบัติ และมีการสนับสนุนส่งเสริมให้โรงเรียนขับเคลื่อนคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด สอดคล้องกับบริบทของตนเอง และความมุ่งหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลได้อย่างเต็มกำลัง